สวัสดีครับ จากข่าวในสื่อออนไลน์นะครับ หลาย ๆ ท่านก็คงได้รับทราบแล้วว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันเก่งขนาดไหนนะครับ มันสามารถหลอกเอาเงินจากบัญชีคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี มีการศึกษาที่สูงนะครับ มันทำได้อย่างไรนะครับ คือมันมีข้อมูลนะครับ ส่วนบุคคลของเราไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดที่ทำงานนะครับ มันมีข้อมูลครบแล้ว จากนั้นมันก็โทรเอาความผิดนะครับ มาให้ท่านรับรู้ว่าท่านทำผิดอะไรนะครับ หรือมี ทำความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับอะไรบ้างเอาก็หว่านล้อมทุกอย่างครับ เพื่อที่จะให้ท่านทำตามขั้นตอนของเขาง่ายๆนะคือการโอนเงินให้กับพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย แล้วก็จบกันไปด้วยดีนะครับ เพื่อไม่ให้ท่านหลงคารมและตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อรู้ว่าโทรจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โทรจากธนาคาร โทรจากไปรษณีย์ โทรจากบริษัทขนส่งเอกชนหรือสื่อต่างๆนะครับ ด้วยเบอร์มือถือให้ท่านตัดสายทิ้งทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยเงินในบัญชีของท่านครับผม